กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้ว บางส่วนนะครับ 1 มีนาคม 2568 นะครับ วันหวยออกนะครับ ผู้ใดรวยกะดีใจนำนะครับ มื้อนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ดีใจกับผู้ถืกรางวัลนะครับผม ทีมงานนะครับ หรือลูกค้าลุงหลอดกะถืกกันหลายคนอยู่ มื้อนี้กะโอนเงินให้เรียบร้อยนะครับ ฝากตรวจนะครับ ดีใจนำนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ ประกาศสิทธิ์นะครับ ป.ประกาศสิทธิ์ขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 335 คะแนนผ่านนะครับ บั้งแรกก็ผ่านเลยนะครับ บั้งที่ 2 น้องยาย่าขนาดท่อ 2 50 60 ได้ 122 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 3 มงเหม็งขนาดท่อ 2 65 เบอร์เดียวได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 เพชรมิ่งเมืองขนาดท่อ 2 90 เพียง 300 นะครับ ได้ 280 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 เพิ่งสยามขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 337 คะแนน ไม่เอาผ่านนะครับ 337 ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 1 ล้านเล็กขนาดท่อ 2 77 87 ได้ 328 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 7 สท ขนาดท่อ 2 นะครับ 40 45 ได้ 190 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ราคาต่ำกะบ่ผ่านนะครับ ไปตามราคานะครับ บั้งที่ 8 เพชรอุบล ขนาด 1 นิ้วนะครับ 80 90 ได้ 10 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 9 ตามน ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 20 คะแนนไม่ผ่าน น่าจะหางขาดนะครับผม บั้งที่ 10 สนามบอลขนาดท่อ 2 30 50 ได้ 390 คะแนนผ่านนะครับผม โอ้ เก่งคักสนามบอลนะครับ เกือบ 400 เลยนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ บั้งที่ 11 ศิษย์ปู่สอนขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียวได้ 147 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 จันเศร้าล่ำนะครับ ขนาดท่อ 2 45 50 ได้ 260 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 13 ป.ประกาศสิทธิ์นะครับ ขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 285 คะแนน เจ้าหมวกนะครับ บั้งที่ 14 โอรสสวรรค์ขนาดท่อ 2 84 เบอร์เดียวได้ 365 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 15 เพชรห้าน้อยขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับ เพียง 10 นะครับ ได้ 93 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 บัวริมบึงขนาดท่อ 2 นะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 293 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 17 พญาอินทรีขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 285 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 18 ปูดงบังขนาดท่อ 2 70 80 ได้ 330 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 19 สตง ขนาดท่อ 2 นะครับ 40 45 ได้ 300 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 20 หลิวเตอร์หัวขนาดท่อ 3 บั้งไฟหมื่นนะครับ เพียง 300 นะครับ ได้ 370 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 21 บ้านสะแบงขนาดท่อ 2 8 เพียงนะครับ ได้ 325 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 22 น้องชมพูนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 50 55 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 23 โชคสมบัติขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่าน น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 24 เสี่ยบาทขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียวได้ 150 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 25 เพชรมิ่งเมืองขนาดท่อ 2 88 98 ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ เก่งคักเพชรมิ่งเมือง ราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับ มื้ออื่นก็เชียร์อีกนะครับ บั้งที่ 26 บิ๊กบาส ขนาดท่อ 3 บั้งไฟหมื่น 20 40 ได้ 250 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 27 หนุ่มสารคาม ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 80 ได้ 230 คะแนนนะครับ ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 ขุนเมียงามนะครับ ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 58 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 29 สว่างภิรมย์นะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 เบอร์เดียวได้ 342 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 30 น้องปอ ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 85 ได้ 285 คะแนน จาวหมวกนะครับ บั้งที่ 31 ฮักนะสารคาม ขนาดท่อ 2 75 90 ได้ 113 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 32 ทองภักดี ขนาดท่อ 3 บั้งไฟหมื่นนั่นเองนะครับ 20 50 ได้ 243 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 33 บุรีรัมย์ ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 160 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 เกตแก้ว ขนาดท่อ 2 50 เบอร์เดียวได้ 30 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 35 สิงห์ดำ ขนาดท่อ 2 65 70 ได้ 238 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 36 บิ๊กต้อม ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 285 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 37 สนามบอล ขนาดท่อ 3 บั้งไฟหมื่นนะครับ ได้ 35 50 ได้ 340 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 38 เทพปัญญา ขนาดท่อ 2 นะครับ 85 90 ได้ 35 คะแนน ไม่ผ่าน น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 39 เพชรเชียงขวัญ ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 310 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 40 นะครับ เสี่ยบาท ขนาดท่อ 2 78 เบอร์เดียวได้ 220 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ขนาดบั้งที่ 41 แบงค์พันนะครับ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 285 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 42 หนุ่มกุชินารายณ์ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 20 คะแนน ไม่ผ่าน น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 43 ปอประกาศสิทธิ์ ขนาดท่อ 2 80 86 ได้ 238 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 44 สวรรค์มีตา ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 300 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 45 เพิ่งสยาม ขนาดท่อ 2 70 80 ได้ 350 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 46 นะครับ กุญแจ ขนาดท่อ 2 นะครับ 65 70 ได้ 265 คะแนน จาวเกิบนะครับ บั้งที่ 47 นะครับ เพชรมิ่งเมือง ขนาดท่อ 2 นะครับ 90 เพียง 200 นะครับ ได้ 160 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 48 ทองภักดี ขนาดท่อ 2 90 98 นะครับ ได้ 115 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 49 เจ้าฟ้า ขนาดท่อ 2 นะครับ 66 75 ได้ 175 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 50 เขยหนองไฮ ขนาดท่อ 2 90 เบอร์เดียวได้ 310 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 51 โพธิ์แก้ว ขนาดท่อ 2 40 45 ได้ 325 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 52 หัตถยา ขนาดท่อ 2 37 67 ได้ 340 คะแนน ได้ 440 คะแนนผ่าน ปาติโท โอ้โห หลายคัก หัตถยาอีหยังครับ ท่อ 2 ได้ 440 คักกว่าบั้งไฟแสนอีกนะครับ เป็นตาย้านคักนะครับ บั้งที่ 53 น้องปอ ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 85 ได้ 280 คะแนน จาวนะครับ จาวเกิบนะครับ บั้งที่ 54 โชคบัณฑิต ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 345 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 55 บิ๊กบาสนะครับ ขนาดท่อ 3 บั้งไฟหมื่นนะครับ 315 ถึง 335 ได้ 370 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 56 นะครับ ผู้ใหญ่นะครับ พ่อผู้ใหญ่ขนาดท่อ 2 90 เพียง 200 ได้ 275 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 57 โอรสสวรรค์ ขนาดท่อ 2 86 96 ได้ 325 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 58 น้องใหม่ ขนาดท่อ 2 นะครับ 88 96 ได้ 315 คะแนนผ่านนะครับ บั้งสุดท้ายนะครับ บั้งที่ 59 เจ๊นอมนะครับ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 270 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม โอ้โห ไฟหลายคักนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ